สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ แต่ก่อนนะคะน้องนิชาเนี่ยมีปัญหามากๆเลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ติดเล่นนะคะ ทานข้าวน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าแม่แอนมาเจอตัวนี้เลยค่ะ กับ Auswelllife เอ ดับเบิลยู แอล น้ำมันสาหร่าย ดีเอช เอ นั่นเองนะคะ
วิธีการรับประทานนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่บีบลงไป ในอาหารนะคะ แบบนี้นะคะ ในเด็กเล็กนะคะ รับประทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กตั้งแต่อายุห้าปีขึ้นไปค่ะ ทานวันละสองเม็ดค่ะ ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติบำรุงสมอง บำรุงสายตา เพิ่มสมาธิ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ วิธีรับประทานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ผสมเครื่องดื่ม ผสมนม ผสมผลไม้นะคะ หรืออาหารบดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีความปลอดภัยสูงค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาตรฐานและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย